เอาพี่แดงจะพาไปไหนครับ
ฮะไปดูไปดูนาเขานาฝั่งนี้ไง
ไปดูหน่อยไปดูหน่อย นี่ครับพี่แดงกับน้องก้าวนะครับ เดี๋ยวพาเราไปดูข้างหลังนะครับ
นี่
มามามายกกล้องขึ้น ยกกล้องขึ้น
เอาพี่แดงพาทัวร์
อืมผมเคยจะลงไปแล้ว
พาทัวร์ไปดู
มันมีทางลงไปอยู่
น้ำทุ่งนานะ
แล้วมันจะเจอไอ้เขื่อนแล้วนี่ไงเขื่อนกั้น
ครับผมเป็นฝ่าย
ฝายกั้นน้ำอ่ะนี่ไงโอ้ยเก๋เศร้าเลยนะเก๋เนาะ
โอ้ น้ำแห้ง
เดินไปได้ใช่ไหม
เดินไปได้อยู่
มันมัน
มา
มันจะเห่า
มันบ่เป็นขี้โคลนบ่ครับ
มันจะเห่าทำไม โอ้หน่อไม้เป็นไงขึ้นสูง
โอ้ ลมขนาดครับผม
น้องไม่ป่ะนะ
ลมนะ
หน่อไม้นี่มันขึ้น
โอ้โห ลม
ลมแรงมากครับตอนนี้
อะ
เกิดอะไรขึ้นตัวน้ำน้ำตรงถนนก็แห้ง
อากาศ เหมือนลมหนาวนะครับตอนนี้
ไปแล้ว ลมหนาวมาเป็นไง
พี่แดงจะพาไปดูมีที่เด็ด
ทีเด็ด
ไปดูทีเด็ดวันนั้นผมมามาดูผมมาดูโอ้โหน้ำอย่างแรงเลยมาหาปลาปลามันขึ้นไง
เห็นว่าเขาก็เจอปลาก้อใหญ่ก็มี อยู่ตรงซ้ายน่ะ
นี่นะ เดี๋ยวเราจะมีทีเด็ดกันนะครับ รอดูนะ
เราต้องตามผู้เชี่ยวชาญแล้ว
ผมเห็นต้นลำไยแล้ว กินได้ไหม ตอนนี้เราเห็นเป้าหมายแล้ว นี่นะครับ ก็มี
อะไรอะไร อะไรเหรอ
ทางพงนะครับ ตามมาแล้วกับตันนะครับ เจฟอลลี่ด้วยนะครับ อื้อหือ
ด้านนี้ก็จะมีคนตามมาจริงๆนะครับท่านเนาะมาดูกันว่าจะตามมาดูอะไรนะครับท่านเนาะไปดูด้านนี้แล้วนะครับท่านเนาะแล้วก็จะตามมาดู
ครับต้นลำไยนะฮะ
วันนั้นมาดูเมื่อวานโอ้โหน้ำอย่างแรงตรงเนี้ย
ครับ
เออ
มันน่าจะไหลมาจากตรงนั่นแหละตรงท่อนะ
ใช่ น้ำอย่างแรง
อะไรอะไร
ตรงเนี้ย
ครับ
ยังไม่
แรงมากเหรอ
แรงมาก
ยังไม่เปิดเผยนะครับท่านเนาะรอให้ตามมาหรือว่ายังไงเนาะ
นะ
ก็มาดูเนาะ
อ๋อมีทางเดินมานะครับเนี่ย
อืมมันก็เดินมาได้
ข้างหน้าจะเดินได้ไหมเนาะน่ะ
เดินได้อยู่แล้วนี่วิวมันโคตรสวยเลยตรงเนี้ยเอาจริงๆนะ
ดูครับวิวด้านข้างนะครับ
โอ้เนี่ย ตรงเนี้ยเราต้องตั้งเถียงนาตรงนี้เลยอะไรประมาณ
ร้านวิวนะ
อะไรอะไร มากันมาดูอะไรนี่
วิวร้อยล้าน แล้ว
บอกผมด้วยนี่ผมงง
บรรยากาศเดี๋ยวพี่แดง ตามพี่แดงไปนะครับ ตามพี่แดงไป
มาดูปลา
โอ้
ปลา
<laughs> พี่บอลลี่นะครับ
นี่นะครับ ก็
มีน้ำไหลด้วย
เมื่อเช้าเนาะก็
ปลามาดูปลา
น้ำตรงนี้เต็มนะครับ
พามาดูปลาพะนะ
แต่ตอนนี้นะครับ ลดลงไปแล้วนะครับทุกท่าน
อ่าลดลง
นั่นเต็มบ่
น้ำเต็มหมดเลยเมื่อเช้าเนี่ย
เมื่อวานน่ะเอาเมื่อเช้าเหรอ
นี่นะท่วม
เออเมื่อเช้าเต็มหมดเลย
อืม
แต่ตอนนี้ลดลงหมดเลยนะครับทุกท่าน
นี่นะลดลงแล้วนะครับ
ก็มันระบายลงที่เอ่อห้วยเนาะ
ใบลงห้วยลงห้วย
อืมอ่ะมาดูด้านนี้เนาะพี่แดง
โอ้น้ำเต็มห้วยนะครับเนี่ย
อะไรเนาะมาทำอะไร
น้ำเต็มห้วยนะครับ
ยังไม่เฉลยนะครับท่านให้ตามมานะครับ น้ำก็เต็มเลยนะครับทุกท่าน
ทำไมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับ โดมแม่โสระพีนะครับ
เถียงนาในตำนาน
ปู่ปาริจิต
อ๋อ
อ่า
อันนี้พามาดูอันนี้เฉยๆเหรอ
พามาดูคอนเทนต์เถียงนา
โอ้พามาดูเสียงหน้าพี่น้อง
นาในตำนาน
คิดไว้อหย่างเนาะ
มีอะไรที่เถียงนา มีอะไรที่เถียงนา
ไม่มีอะไรที่ยังนา
นี่ไงลำไยนี่ไง
เฮ้ยอย่านะอย่านะ
โอ้ไล่กันไล่กันไล่กัน
มาดูพามาดูวิวหลักล้านนะครับทุกท่าน
ไล่ดำนะ
โอ้ยปล่อยว่าคิดไว้อหย่าง
เถียงนาในตำนาน
ครับ
โอ้ลำไยหวานเป็นน้ำแต่ไม่ค่อยเป็นเนื้อ
ใช่ไหม
ครับ
เม็ดใหญ่เหรอ
ใหญ่ อืมครับ
เออ อันนี้เขาเรียกว่าลำไยกระดูก
แล้ว
มีเสียงกบเสียงเขียดด้วยนะ
เออแต่หวานมากนะครับอ่ะพี่แดงสรุปสรุป
สวัสดีครับ FC นะครับ
ขึ้นกล้องเลย
ให้ผมตามมาทำอะไร
มาดูปลานะครับปลาขึ้นจากน้ำนะครับ
โอ้โห
ปลา
แต่
ผมเหนื่อย
นะมาดู
ไปไม่
ต้องเหนื่อย
ปลา
ถึงปลาตรงนู้นนะตรงน้ำนะครับ
นะครับทุกท่าน
เห็นไหม
ก็
ถ้าไปตรงนู้น
นี่ครับลำไยนะครับ
สรุปเนาะก็
เดินตามคันนี่ตามคันนานะ
อ่าทั้งจ่าเอ็มเนาะพี่แดงแล้วก็โกโกไรเนาะ
อ่า
พามาดูบรรยากาศ
เดินตามมาดูบรรยากาศ
บรรยากาศมันแน่นอนอยู่แล้วตรงนี้
คือโอ้โหวิวหลักล้านนะครับทุกท่านเนาะโอ้ย
อ่าใช่ไหม
โน่นๆเสียงธรรมชาติ
สรุป
โอ้โหเป็นไง
อย่างนี้นะครับ โอเคครับเป็นคลิปสั้นๆเนาะขอบคุณครับสวัสดี
ไม่หลับก็แปลกแล้วเนี่ยอืมไม่หลับก็แปลกแล้วเนี่ย
เขียดครับผม
ครับ
อืม
เสียงนะ มีอีอีกับเอสเอสนะครับ
ฮะ โอ้โห ไม่หลับก็แปลกแล้ว
เดี๋ยวพี่พอลลี่ก็มานะครับผมแต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
อืม โอ้โหขึ้นกินลำไยก่อนเลยนะขั้นแรกเนี่ย โอ้โห เนี่ย กินได้เลย
ผมไปดูฝายกันนะครับผม
อืม ดูฝาย
ดูฝายก่อน
เดี๋ยวเราจะมาดูฝายกั้นน้ำนะครับ
เดี๋ยวกินไปด้วยนะจ๊ะลงก่อน
เอาเอาใหม่
เอาก้อนมูเลยป่ะ
อืม
ว่ามุมนี้สวยนะ
นี่นะฝายกันน้ำนะครับ
มุมหลังของปู
นี่
มุมไม่ใช่มุมหลังมุมมุมข้างซ้าย
อ่าด้านข้างอีกข้างอีกด้านหนึ่ง
อืม อีกด้านหนึ่ง
อีกด้านหนึ่งของปู่นะครับ นี่ เรามาดูฝายนะครับ ฝายกันน้ำนะโอ้โหเมื่อเช้านี่ยังซ่าซ่าอยู่เลยนะ
เราได้รู้สึกว่าเสียงน้ำเบาลงแล้วเนาะ
ไอ้ตรงนู้นมันเดิน
เมื่อเช้ายังกับน้ำตกอะ
เดินได้
โอ้ดี
ลงน้ำ
คือต้นข้าวใช่ไหม
โอ้โหลอยน้ำ
นี่ครับ
ต้นอ่าแปลงนี้มันยังยังมีน้ำอยู่นะครับ
มีอะไรนะครับที่สะพานนะครับ ตอนนี้ช่างพงกับพี่แดงกำลังดูอยู่ก้าวเข้าไปก้าว
อ่าโอเคครับ
นี่ครับน้องก้าวด้วยนะครับ อีกคนนึง น่าจะมีอะไรนะครับ ช่างพงส่องใหญ่เลยตอนนี้
กลมกลมกลมต้นไม่มีอะไร
เผื่ออะไรมันมาติดไง
เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ตอนนี้เราเดินมาด้านข้างองค์ปู่นะครับ มีอะไรนะครับ YouTube พากันมาดูที่ตรงสะพานด้านข้างปู่ไปจิตหลังบ้านลุงพลนะครับ
แต่เมื่อเช้าผมไม่ได้มานะ
น้องอะไรนะขาวๆนะโฟมเหรอ
โฟมโฟมเห็นไหม
เป็นฝายน้ำล้นนะครับนี่ฝายน้ำล้น หินพวกนั้นน่ะมาเองกันเนาะ
อืม
ดูดูจาก
หิน
มาเองมาเอง
ต้นไม้ครับตรงนั้นครับนอนขนาดนี้ครับ
อือหือ
หินตรงนี้น่ะ
เป็นแก่งเป็นแก่งนะ
อยู่ตรงนี้
อ
นานหืรือยัง
ม
นานแล้วแต่ก่อนยังไม่เห็นหิน
รอ รอ
น้ำเซาะเรื่อยๆ
อ่า
มันก็เลยเห็นหิน
รอ
อ๋อเมื่อก่อนไม่มีหิน
อ๋อ
ฝายตรงนี้คือฝายที่ลุงพลเคยทำ
ตรงเนี้ยนะ อ๋อ
ใช่ ลุงพลทำ
แล้วงบประมาณจากไหนอะ
ก็งบประมาณลุง
กรมชลประทานเนอะ
อ๋อลุงพลลุงพล
ใช่ไหมเขาทำกั้นไว้ทำไม
ลุงพลเป็นคนทำ
ลุงพลเป็นคนทำฝ่ายนี้
เหรอ
ใช่
ก็รับเหมา
อ๋อ อืม แสดงว่าทำมานานแล้วสิ
นานแล้ว
โอ้หลายหลายปีแล้วเนาะ
หลายปีแล้วก็แต่ก่อนมันมันจะเอ่อขาดตรงนั้น
อืม เออ
เพราะว่าน้ำแรง
อ๋อ
น้ำมันท่วม
เออ อืม
มันไหลทะลักเข้าไปตรงบ้านลุงพลเลย
โอ้
แล้วก็ไหลไปนู่น
เอาเหรอ
ไปเอ่อที่สวนมัน
เหรอ
เออบ้านตรงนี้นะ
เอาเหรอ
อ้าวพี่บอลลี่มาจนได้
ไปที่สวนยางเลย
อ๋อเหรอ
เพราะน้ำมันมาแรงมากปีนั้นน่ะ
อ๋อ ใช่ไหม
ปีที่ทำให้เขื่อนขาด
อ๋อเขื่อนขาดอยู่สกลใช่ไหม
อ๋อปีนั้นน่ะนะ
ปีหกศูนย์
ไม่ใช่เขื่อนนี่เออฝายนี่ขาด
เอาตรง ป่านนี้ขาดเลยเหรอ
โน่นโน่นอยู่สกล อุตส่าห์ปีหกศูนย์
เออปีนั้นเนี่ย
อืม
นี่ถามเจ้าของที่ก็ได้
เหรออืม
ปีนั้นน่ะว่าน้ำแรงมาก
เมื่อก่อนมันไม่มีหินตรงนี้นะตรง
อืม
เอาแล้วก็กั้นแบบนี้ไว้ทำไมเพื่อจะเก็บกักน้ำใช่
มาหลังจากนั้น น้ำก็
ใช่เก็บน้ำไว้อย่าง
ไหม
แล้วก็ชะลอ
นี้เนี่ย จะรอ
ชะลอความเร็ว
อ๋อ
ฮะ
อืม
กินมากินมา
โทษ
โอ้โหเพียบเลยไปนั่งกินได้เลยนะตรงนั้นน่ะเหมาะ
เรื่องน้อยเดียว
พี่บอลลี่เอาไหมเดี๋ยวไปเอาให้
เลยอ่ะ มันก็มีอยู่นะมันก็พอกินได้เลยแหละ
นี่อยู่ครับอันนี้ หวานเจี๊ยบเลย
หวานหวานอยู่
ชิมไหมชิมไหมเดี๋ยวไปเอาให้
อืมนะอืมอืม
นี่นะครับ ประมาณนี้เนาะ
เสียงกบร้องก็มีนะครับ
อืม
ลากเลยถ้าไม่มีฝายกั้นน้ำมีแรงตุ้มไปกอไผ่นะ
โอ้โห
ผมว่าเนี่ยเมื่อคืนนี้มันจะเป็นยังไงเนาะเบิ่งแต่ต้นไม้นะครับเนี่ยเบิ่งแต่ต้นอัน
เออ
ฝายชะลอฝายกั้นน้ำฝายชะลอ
หญ้าหรือเปล่า นอนเลยนะครับเนี่ย ตรงริมนู้น
โอเคนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
ดูทีแรกมาเด้
บอกต้นนี้มันกินได้ใช่ไหม
สวัสดีครับ
มันกินใบมันอ่ะ